สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายครับมื้อนี้มาเฮ็ดบุญครับมื้อนี้ครับ พระธาสี ฟุตบาทครับผม เฮ็ดบุญนำกันเด้อครับท่านผู้ชม ทิวทัศน์บ้านผมครับ องค์องค์พระใหญ่ครับ เขามโนรมย์ครับบ้านเขามโนรมย์ครับ มื้อนี้ ว่างๆจั่งสิย่าง พาชมครับ ทิวทัศน์งาม กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมครับ หม้องลานจอดรถครับผม นี่ผมมาเฮ็ดบุญครับ มาทาสีฟุตบาทให้ หลวงพ่อครับ ให้เจ้าอาวาสครับ ผม คนมาเที่ยวหลายหลายครับท่านผู้ชม มาเที่ยวหลายอยู่นะครับ คนมาเที่ยวหลายอยู่ครับ ว่างๆก็มาเที่ยวเด้อครับ เอฟ ซี พากันมาเที่ยวได้ครับ มากราบมาไหว้ พระ องค์พระใหญ่ครับ กับอันพญานาคอยู่ทางลุ่มครับ ว่างๆมาเที่ยวมาเล่นเด้อครับ วิวทิวทัศน์มุมนี้ก็งามครับท่านผู้ชม ใต้พระใหญ่ก็มีพระธาตุครับ มีพระธาตุ แล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองครับ อยู่ใต้พระใหญ่ครับผม บ่ได้ขึ้นไป บ่ได้พา พ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งเลยผมก็ได้ อยากนำทาสีครับ พักเที่ยงครับท่านผู้ชม ชมวิวทิวทัศน์ครับ ทางสปป.ลาวครับน้ำโขงครับทางพุ่นครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับ ครับ พญานาคครับ องค์พญานาคครับอยู่เทิงครับ ครับท่านผู้ชม ครับลานพญานาคครับผม งามงามเลยครับ เพื่อ เอฟ ซี อยากมาเที่ยวครับผม มื้อนี้ผมก็มาทาสีฟุตบาทให้ เจ้าอาวาสเพิ่นครับ พักเที่ยงครับ องค์พระใหญ่อยู่ ด้านนี้ครับ นี่ ลานพญานาคครับผม คนมาเล่นมาเที่ยวกันหลายอยู่ครับ
นี่ครับปู ให้หนูโยน
ครับผม เพื่อ เอฟ ซี อยากมาเด้อครับ มาเที่ยวชมเบิ่งเด้อครับ วันนี้ผมก็สิได้ ไปเฮ็ดทาสีฟุตบาทต่อแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ